ค่ะวันนี้เราก็จะมาพูดกันในหัวข้อสำคัญนะคะสำหรับมือใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นใช้งานโปรแกรม Express นะคะเรียนจบมาใหม่ๆจะเริ่มต้นใช้งานโปรแกรม Express เราควรมีหลักการสำคัญในการเลือกใช้เมนูต่างๆอย่างไรบ้างนะคะวันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะอันดับแรกเลยนะคะก็คือ ผู้ใช้งานโปรแกรมเนี่ยจะต้องมีความเข้าใจก่อนว่าเราจะใช้เมนูอะไรบ้างในการบันทึกข้อมูลนะคะ สิ่งสำคัญเนี่ยคือ อยากให้เข้าใจหลักตรงนี้ก่อนว่าเข้ามาปุ๊บเมนูในโปรแกรมมีเยอะแยะเลยแล้วทีนี้เราก็ใหม่ไม่เคยใช้งานเราควรใช้งานที่เมนูไหนดีนะคะ อันดับแรกเลยนะคะเมนูที่เราจะใช้ในการบันทึกข้อมูลเนี่ย จริงๆจะมีแค่เมนูหลักสำคัญแค่3เมนูเท่านั้นนะคะ 1 เมนูซื้อ 2 เมนูขาย 3 เมนูการเงินค่ะ เพราะฉะนั้นเราพึงทำความเข้าใจไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าไม่ว่าธุรกิจที่คุณเข้าไปทำบัญชีให้จะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะเมนูที่ใช้ในการบันทึกข้อมูลเนี่ยมีเพียง3เมนูเท่านั้นค่ะ ส่วนหลักการต่างๆที่เรา จะใช้นะคะ จะดูว่าแต่ละเมนูบันทึก อย่างไร อันนี้เดี๋ยวขอพูดใน EP ต่อไปดีกว่านะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวไปนะคะไว้เดี๋ยวเรามาเจอกัน EP ถัดไปค่ะ และก็มีเมนูอีกหนึ่งเมนูนะคะที่เป็นเมนูสำคัญที่ใช้ในการบันทึกบัญชีเข้าระบบโปรแกรม Express นะคะซึ่งก็คือเมนูบัญชีแล้วก็สมุดรายวันต่างๆได้แก่ สมุดรายวันทั่วไปสมุดรายวันรับสมุดรายวันจ่ายนะคะซึ่งหลักๆเล่มสมุดรายวันที่เราใช้บันทึกบัญชีก็จะมี3เล่มนะคะเว้นแต่ว่าเรามีการออกแบบระบบเพิ่มนะคะให้มีมากกว่า3เล่มเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานนะคะส่วนเมนู สมุดรายวันซื้อและสมุดรายวันขายนะคะส่วนใหญ่จะเป็นการบันทึกบัญชีอัตโนมัติจาก ที่วิ่งมาจากเมนูซื้อและเมนูขายเท่านั้นนะคะก็คือไม่แนะนำให้นำ สองเล่มนี้มาใช้ในการบันทึกบัญชีด้วยตนเองนะคะ ข้อต้องบอกว่าเป็น จุดด้อยนิดนึงดีกว่านะคะของการบันทึก บัญชีที่ สมุดรายวันทั้ง3เล่มนี้นะคะก็คือนักบัญชีจะต้องมีความรู้ในการบันทึกบัญชีจะต้องรู้ว่าเราจะต้องเดบิตและเครดิตด้วยขาบัญชีไหนนะคะซึ่งเมนูนี้ต้องบอกว่าเป็นเมนูปราบเซียนนิดนึงนะคะก็คือคนที่ใช้งานจะต้องมีประสบการณ์ทางด้านบัญชีและมีความเข้าใจในหลักการการบันทึกบัญชีนะคะถึงจะสามารถบันทึกบัญชีที่เมนูทั้ง3 ทั้ง 3 เล่มนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ 3 เมนูนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูที่ ไม่ได้ใช้งานยากนะคะ ก็มีความสะดวกในการใช้งานมากๆเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ